แต่แต่ยังเป็นต้นโพอยู่นะ เป็นต้นโพ <laughs> ต้นโพอ่ะ เออได้พูดเยอะไว้วันนี้ เป็นต้นโพ <laughs> ได้พูดเยอะอะดีใจ
สวัสดี
ได้เป็นต้นโพแต่ว่าคนดูต้องรู้นะว่าเนี่ยเป็นต้นโพ
สวัสดี
<laughs> ต้นโพ
เฮ้ย
ว้าย
จะยังไง พูดอยู่นั่นเอง จะให้ร้องไหมพระเอกเขาออกเนี่ยฉากสุดท้ายห้านาทีเดี๋ยวตายแล้วเนี่ย รู้แล้วว่าเป็นต้นโพไลเคนเกาะตรงกลางดำเป็นหย่อมๆอยู่นั่นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลเคนมันลากศัพท์ของภาษาอะไร
มันเป็นลาขึ้นบนต้นโพน่ะ หย่อมล่างหนึ่งหย่อมซ้ายหย่อมหนึ่งขวาหย่อมหนึ่ง จะร้องแล้วนะ
เป็นเป็นต้นโพ
รู้ สวัสดี
จบ
เฮ้ย พึ่งขึ้น เขาเอื้อน เอื้อนเรียกพ่อยกแม่ยก
ยาวเกิน
ไม่ได้รู้เรื่อง วันๆก็เล่นได้แค่เป็นปลาบูมะเขือต้นโพแล้วก็ตาย วงจรชีวิตมันสั้นกว่าลูกออสอีก สวัสดี ฮัลโหล
หืม
เธอมีแบงค์แบงค์อะไร
แบงค์พันว่ะ ต้นโพได้แบงค์พันว่ะ
เออว่ะ ให้รู้ไปสิว่าปีนี้ตลาดทำนิวไฮ
เซ็ตเท่าไหร่
สิบหกปีสิบเดือน
เออ
ต้นโพได้พันหนึ่ง
ได้พันหนึ่งว่ะ
นางร้ายได้อีกพันหนึ่ง
เอ้ยอ่ะ
เอาพระเอกเอากี่บาทดีนะ
เอ้ย
เอาแค่นี้แหละ เอ๊ะ
ยี่สิบว่ะ
ฉันรักในหลวงโอเคไหม ฉันมีหลายองค์
แต่ฉันมีในหลวงในใจแค่องค์เดียว
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
พระเอก
นี่ต้นโพ
รู้เลดรู้เลดชัยยาไหม
ไม่ไม่แน่ใจ
กุ้งสุธิราชรู้ไหม
ไปคุยกันหลังข้างหลังปะ ยี่สิบ
พี่นกกลับไปแล้วเหรอครับ พี่หนิงยังอยู่ไหมครับ พี่ปุยอยู่ไหมครับ พี่ตุ๊อยู่ไหมครับ
พระเอกพระเอก
กระเป๋าหนักกันหมดเลยนะฮะ ได้ข่าวว่าล่าสุดมีเลื่อนตำแหน่งตำแหน่งกันด้วยนะครับ
ฮะ
ยังไงดีฮะ คราวนี้ขอฉันบ้างฮะ ขอบคุณครับขอบพระคุณแม่ยกครับขอบพระคุณแม่ยกครับ มี gift voucher ด้วย อ่ะต้นโพช่วย
คือมีมีมีไอ้นี่อีกอันหนึ่งขอโทษที
เก็บไม่มิดอ่ะร้องแล้วนะครับ
จ้า
รู้สึกเสียงดีขึ้นมาทันที สวัสดีสวีดัต คิงพรหมทัตชื่อผม พระเอกตลอดยอดนิยม วันนี้เสด็จประพาสป่า ป่าเดียวกัน เลยจุดนั้นมาแล้วจ้ะ วันนี้เสด็จประพาสป่า อยากผ่อนคลายให้หายปวดเหตุ จากราชการพิเศษเทรดหุ้น ดัชนีนิวไฮใครๆก็อยากลงทุน คุณคุณว่าจริงไหมครับ จริงไหมครับ ลงทุนเองไม่ได้ละสิ ขั้นตอนมันเยอะใช่ไหมล่ะ ฝากคนอื่นดีกว่าเนาะ ทรัพย์สินมากองเงินทองมาหนุน หน้าตาหุ่นก็ดีนะครับ เป็นคนรวย มีที่ดินเครื่องบิน และมีรถ โอ้ยอย่าให้พูดอย่าให้พูด กินใช้ไม่หมดในชาตินี้ นี่จ้ะ ไอโฟน นางสนม บอกให้เอารุ่นห้าเอา สี่ เอส มาให้ ทิ้งแม่มเลยจ้ะ รวยไม่แคร์ใคร มี iPhone iPhone ห้า iPad iCat Cat เฮ้ย เฮ้ย ยังเป็นต้นโพอยู่ป่ะ
เป็นต้นโพ
เป็นได้ให้จบจนท้องเรื่องจบนะ มี iPhone iPad iCat ก็มี ครบสูตรสตรีจ้องจับ หากอยากคุยเข้ามาทักทาย รับรองว่าไม่ตกยุค เชิญเข้ามาคุยทางเฟซบุ๊ก รับรองสนุกไม่เบื่อหน่าย หากคุณคุณคุณสนใจ ขอเชิญกดไลค์
ว้าย
ก็ขึ้นคีย์สูงไงเขาเรียกขยี้ใจพ่อยกแม่ยก
คาน
หากคุณคุณคุณสนใจ ขอเชิญกดไลค์ ได้เลย
ยังไงยังไงยังไง
เป็นเงินแม่ยกพ่อยกหรือว่าค่าตัวจ๊ะ ร้อยหนึ่งนี่ได้แค่นักแข้งนะจ๊ะ มากกว่านั้นเนี่ยก็ว่ากันมา
แฉะแล้วว่ะ
อันว่าตัวข้าพเจ้านั้นมีนามอยู่แล้วว่าองค์ชายพรหมทัตเป็นลูกคนรวยครับเป็นลูกของมหาเศรษฐีพ่อของข้าพเจ้านั้นมีนามเดิมว่าพระองค์เจ้าสินเกิดวันเสาร์เดือนสี่ปีมะเสงเคยรับราชการ ซี สี่ อยู่ที่กระทรวงเกษตรแล้วก็จบจากธรรมศาสตร์ครับแต่เดิมพ่อของข้าพเจ้านั้นเคยเปิดปั๊มเอสโซต่อมาก็ลาออกมาให้อาหารเสืออยู่สวนสัตว์ดุสิต หลังจากนั้นเองพ่อของข้าพเจ้ารู้สึกว่าไปไม่ค่อยจะดีเลยมาทำไร่ส้มที่บางซ่อนก่อนจะมาได้กับแม่
ได้กัน
ได้แต่งงานกับแม่ที่แสนสวย
สุภาพด้วย
ส่วนแม่ของข้าพเจ้านั้นนามเดิมคือคุณหญิงหีบ เหินหาว บ้านเดิมอยู่หัวหินมีอาชีพหาหอยวันก่อนแม่หาหอยได้หกหาบแม่ก็เอาหอยนี้ไปไว้ไว้บนหิ้งหิ้งดันหักหอยหล่นลงมาโดนหัวแม่โมโหหอยเลยกวาดเอาหอยนั้นไปทิ้งเหวระหว่างเดินไปถึงเหวแม่เหยียบเอวหินหัก พอหินหักเสร็จปุ๊บหอยนั้นก็เทลงมาใส่หัวแม่ผ้าถุงหล่นมาคลุมหัวเลยเห็นหอยแม่
ฮะหอยมะ
หอยแม่ที่ตกไปในเหว
หอย
หอยแม่ที่ตกไปในเหว
สุภาพด้วย
ส่วนหอยแม่ก็เห็นจ้ะ
ฮะ
หอยแม่ก็เห็นอยู่เต็มเหวนั่นแหละจ้ะ
สุภาพด้วย
วันนี้ข้าพเจ้าเสด็จมาประพาสป่าประพาสป่าในครั้งนี้ข้าพเจ้าได้ยินเสียงล่ำลือเหลือเกินว่าในป่าแห่งนี้นั้นมีความน่าสะพรึงกลัวเออเธอไม่ต้องอารัมภบทไม่ต้องมาจิตตลีลาประกอบฉันพูดเป็นบทของฉัน
ฉันเป็นต้นแบบ
เข้ามาในป่าลึกแห่งนี้มีคนบอกว่าทั้งเปลี่ยวทั้งน่ากลัวและอันตรายเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของข้าพเจ้าจะได้เข้ามาในป่าเปลี่ยวเพื่อเล่นเสียวอยู่คนเดียว ไม่ใช่ใช่ไหม
เสียว
ป่ามันมีความหวาดเสียวอยู่เพราะว่าในป่านี้มันมีสัตว์ร้าย
สุภาพด้วย
ว่าพางเห็นต้นโพ
ฮะเดี๋ยวเนี่ยเอาไปเมื่อกี้ร้องแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันนานเกินไปก็พยายามจะจบให้รวบรัด ต้นโพต้นนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
เอ้ย
ก็
ต้นโพ
อ๋อเป็นต้นโพ ต้นโพต้นนี้มีลักษณะพิเศษเหลือเกินดูสิในยามกลางวันนั้นก็เป็นต้นโพสีทองสดใสแต่ในยามค่ำคืนเธอนั้นประกายแดงปนดำดำเป็นหย่อมๆด้วยดำซ้ายดำขวาดำกลางไม่แน่ใจเหมือนกันว่านกมาทำรังมากจนเกินไปหรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ข้าพเจ้าอยากจะเอามีดไดย่ามาดายออกซะเหลือเกิน
พอเหอะ
ฮะ ก็เห็นรังมันรกเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นผลของต้นโพ ผลอันนี้รับประทานได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะเดินมาที่นี่ข้าพเจ้าแอบเห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งไปไกลๆอย่างแวบๆข้าพเจ้าสังเกตไม่ทันซะด้วยแต่ด้วยรูปลักษณ์ของต้นโพต้นนี้ ข้าพเจ้าอยากจะได้เอาไว้วังในเหลือเกินเอาไปไว้ในวังซะเหลือเกิน ท่านโทษนะครับหน้าเป็นสันนิบาตแล้วฮะเป็นอะไรฮะ ขยับอยู่นั่นเองข้าพเจ้านั้นอยากจะได้ต้นโพนี้ไปไว้ในวังซะเหลือเกินพร้อมกับเจ้าของรองเท้าคู่นี้ด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นนางคนไหนจากนั้นข้าพเจ้าตัดสินใจประกาศกร้าวว่าเอาล่ะเจ้าข้าเอ้ยใครเป็นเจ้าของรองเท้าคู่นี้และเป็นเจ้าของต้นโพนี้มาประกาศตัวให้แจ่มแจ้งข้าพเจ้านี่แหละจะพาเข้าไปอยู่ในวังให้สงบสุขเคียงคู่กันนิรันดร
ของฉันเองจ้า ฉันน่ะมีชื่อว่าอาย
ของแม่นางจริงๆหรือ
นี่ รองเท้าอ่ะก็เป็นของฉันนะจ๊ะ แล้วก็อุ้ย
เอาระวังระวังแม่นาง
หล่อจังเลย
ใครกันแน่ว่าที่ตอแหลเนี่ย
จะเป็นรองเท้าของแม่นางได้อย่างไร
แล้วก็ แล้วก็ต้นโพเนี้ยก็เป็นต้นโพของฉัน ฉันน่ะนะมารดน้ำใส่ปุ๋ยทุกวันเลย เป็นรองเท้าของฉันจริงๆนะจ๊ะ
ข้าพเจ้าไม่รู้เหมือนกันว่า แม่นางคนนี้จะเป็นเจ้าของต้นโพจริงๆหรือเปล่า
หล่อจังเลยอะ
ข้าพเจ้า
ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยมีสามีด้วย
ดูเหมือนว่านางนั้นจะเจอกับอาการคัน เอ๊ะ จะให้ลองรองเท้าหรือซื้อคาราไมให้ก่อนดีนะ เอาเป็นว่าแม่นาง
รองเท้า
แม่นางลองรองเท้าคู่นี้สิว่าถ้าหากว่าแม่นางใส่รองเท้าคู่นี้ได้ข้าพเจ้าจะให้แม่นางนี้เข้าไปอยู่ในวังกับข้าพเจ้าแต่ถ้าหากว่าแม่นางใส่รองเท้าคู่นี้ไม่ได้แล้วหรอก็แม่นางจะต้องมีอันโดนลงโทษลองเดี๋ยวบัดเดี๋ยวนี้
อุ๊ย ฉันต้องใส่ได้สิจ๊ะ ก็รองเท้ามันเป็นของฉัน ว่าแต่หาขาให้หน่อยสิ มันเหยาะไป
เธอดูเหมือนกับว่าจะใส่ไม่ได้พอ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 เปิดมาเห็นเท้าก็รู้แล้วว่าสารพัดสารเพ
ฉันหา อย่าเพิ่ง ฉันหาขาได้แล้ว
เท้าของเธอนั้นบวมขนาดนี้คงจะเดินมาหนักอย่างแน่นอนเป็นผู้หญิงที่ไม่น่าจะใช่รองเท้าคู่นี้ไปอยู่ห่างๆไปอยู่ไกลๆ
ไปก็ได้ก็ยังไม่ให้ลองเลยอะ
เมื่อไม่ใช่แม่นางคนนี้ หรือจะเป็นแม่นางคนนั้น อ้าว แล้วนั่นใครล่ะหลบอยู่ใต้พุ่มไม้ต้นนั้นน่ะมานี่สิ
ฉันเหรอจ๊ะ
ถ้าในป่านี้มีแค่ฉันกับเธอฉันเรียกหมูป่ามามั้ง เดินมานี่ แม่นาง แม่นางพิการเหรอทำไมเดินเป๋มาขนาดนี้
เปล่านะ ก็นั่นมันรองเท้าของฉันนะจ๊ะ พอมันมีข้างเดียวอ่ะ มันเลยเดินไม่ถนัดนะจ๊ะ
ข้าพเจ้าไม่อยากจะเชื่อ ผู้หญิงนี้ร้อยเล่ห์มารยาซะเหลือเกิน
ฉันไม่ได้หลอกนะ เนี่ยดูสิข้างก็เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นแม่นางลองลองรองเท้าคู่นี้หน่อยสิ ถ้าหากเจ้าเป็นเจ้าของของรองเท้าคู่นี้จริงๆ ข้าพเจ้านี่แหละจะพาแม่นางนั้นกลับไปอยู่ในวังกับข้าพเจ้า
ได้จ้ะ
จะจบแล้วนะ อีกไหมสักใบ
อยากได้บ้างจังอ่ะ ถ้าใส่รองเท้าได้อ่ะ
แม่นางใส่รองเท้าได้พอดี
จะจบจริงๆแล้ว
ถ้าอย่างนั้น แม่นางคงต้องเข้าไปอยู่ในวังกับข้าพเจ้าเสียแล้วล่ะ ไป
เขาจะไปอยู่ในวังแล้วฉันล่ะ
ไปด้วย แล้วฉันล่ะจ๊ะ
จะมาก็มา
แล้วฉันไปด้วย แล้วต้นโพล่ะจ๊ะ
ทิ้งมันไว้อย่างนั้นแหละ มันภูมิใจที่จะเป็นต้นโพ
จะไปแล้วนะ มีความสุขจัง
ลงไปเอาข้างล่างก็ได้
ไปอย่าไปแคร์
โชคดีนะแม่
เธออยู่บนนั้นแหละ
ไปเราไปกันเถอะ
ไป
เด็ดพี่ โอ๊ย
รอฉันด้วยสิ เธออย่าสำออยมากสิ
จบ จริงๆ จบปะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะผมด้วยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ นักแสดงฮะเชิญฮะ พวงเอ๋ยพวงมาสวรรค์ฉันได้ อะไรฮะ
พวงมาลัย
ก็พวงที่เห็นอยู่บนสวรรค์นี่เป็นพวงดอกไม้เยอะแยะไง
นั่น โดนแซว
พวงมาลัย พี่นกหรือพี่นกจะปลื้มคนค้ำครับ ยังมีนางเอกที่น่าสงสารอีกหนึ่งคนยังไม่ได้พวงมาลัยสักพวงเลยนะครับ
อุตส่าห์ใส่รองเท้าได้ ไม่มีใครเห็นใจเลยไปยืนเขย่งอยู่ตรงนั้นตั้งนาน
ไม่มีใครน้อยหน้าครับ วันนี้เชื่อว่าคนตลาดหนึ่งร้อยที่ให้มาขอให้รวยกลับไปร้อยล้านพันทวี ตอนนี้นะฮะ เป็นช่วงเวลาของการยกลิเกนะฮะ พ่อยกแม่ยกเชิญนะครับ
ได้แล้วได้แล้วเธอฉันได้แล้วขอบคุณค่ะหัวหน้าดิฉันเองโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
ระวังเพชรนะฮะ
หนูมันยาก
ระวังเพชรนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเฮ้ย ดูดูคิงดูคิง ดูคิงกล้องต้องซูมอ่ะกล้องต้องซูมอ่ะ โอ้โหแล้วแบงค์กี่มือจับไปเนี่ย <laughs> อ่ะด้านนี้ด้านนี้ เฮ้ยเขาต้องอย่างนี้กันจริงๆใช่ไหม
หนูไม่คาบได้ไหม
อันนี้ อันนี้ให้จริงไหมฮะ
ร้อน
ให้จริงใช่ไหมฮะ
เอาแล้ว เอาข้าวทุกคนเลยอ่ะ หล่นค่ะ
ขอบคุณครับ มีอีกไหมฮะ มีอีกไหมครับ มีอีกไหมฮะ ไม่รวยหุ้นกันเลยเหรอครับ เห็นว่าโบนัสปีนี้ตลาดแจก สิบเอ็ด เดือนนี่ฮะ
สาธุโอ้โห
สิบเอ็ด เดือน ได้เท่านี้เราก็พอใจแล้วครับ หวังว่าทุกท่านคงมีความสุขกับลิเกในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้ คณะพิรวัตรลูกน้ำเพชรครับและชาวคณะ